เปิดความคิดเห็นชาวเน็ตต่อโพสต์ล่าสุดของนุสบา เรื่องสามีได้ประกันตัว ส่องความคิดเห็นชาวเน็ตหอบกำลังใจกองโต ส่งมอบให้กับนุสบาปุณณกันต์และครอบครัวในโพสต์ล่าสุดของเธอที่ออกมาเคลื่อนไหวหลังสามีนักการเมืองบีพุทธิพงษ์ปุณณกันต์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งถูกศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุก 7 ปีจากคดีการชุมนุมร่วมกับกลุ่มกปปส.แต่ล่าสุดศาลอุทธรณ์อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวหลังยื่นประกันตัวโดยโพสต์ดังกล่าวของนุสบาโพสต์ภาพคู่กับบีพุทธิพงษ์ลงไอจีส่วนตัวพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เธอและบีพุทธิพงษ์โดยงานนี้มีแฟนๆและเพื่อนๆร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแสดงสาวและครอบครัวเป็นจำนวนมากนักแสดงและพิธีกรดังท็อปดารณีนุชที่บอกว่ายินดีด้วยนะคะและเป็นกำลังใจให้ค่ะอุ๋มอาภาสิรินิติพลได้บอกว่าขอขอบคุณจากใจและขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งมาให้นุชและครอบครัวนะคะรวมถึงคอมเมนต์อื่นๆมากมายตำแหน่งอยู่กับเราไม่นานค่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหนือสิ่งอื่นใดคือชื่นชมที่กล้าทำกล้ารับเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่หนีคดีเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะบางก็บอกว่าฝากบอกคุณบีนะคะดิฉันขอกราบเท้าคุณบีไม่ใช่พระไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วแต่เรากราบท่านด้วยหัวใจที่รักและศรัทธาอย่าท้อนะคะทุกวันนี้ยังทุกข์ใจขนาดนี้ถ้าเมื่อก่อนไม่มีกปปส.วันนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรเราภูมิใจที่มีพวกท่านเป็นแกนนำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ